ครับสวัสดีนะครับผมศิลปินสายฟูนะครับตอนนี้ก็เป็นฝากอัลบั้มชุดที่2แล้วนะครับตอนนี้มา ขอฟังกันได้กับดีเจ หนุ่มอันดาหน้าใสๆนะครับ <laughs> หลายปีแล้วนะ <laughs> ได้มากลับมาที่คลื่นเดิมอีกครั้งก็รู้สึกดีใจนะครับวันนี้พี่อันดา สัมภาษณ์ด้วยตัวเอง <laughs> ขอบคุณครับฝากอัลบั้มผลงานชุดที่2ด้วยนะครับตอนนี้ชื่ออัลบั้มว่าผู้หญิงชอบคนเจ้าชู้นะครับก็เริ่มมี on air บ้างแล้วตอนนี้ก็ campus tour ทุกจังหวัดทั่วภาคใต้นะครับเริ่มที่ภูเก็ตนะครับตอนนี้ก็ยังไงก็ฝากขอกันได้นะครับที่คลื่นชุดนี้ชุดที่2แล้วครับชุดที่2ครับกับ ต้นกล้าคนเพลงนะครับเป็นค่ายใหม่นะที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับนะ
มีทั้งหมดกี่เพลงครับ
มีทั้งหมด 12 เพลงนะครับชุดใหม่ครับผมก็จะมีเพลงเลวผู้หญิงชอบคนเจ้าชู้นะครับเป็นซิงเกิลที่ปล่อยตอนนี้ก็คือผู้หญิงชอบคนเจ้าชู้มีเพลงมันยามีเพลง
สองเพลงครับ
อดีตคนรักนะครับแล้วก็มีเพลงรอนะครับและ Never Walk Alone นะครับแล้วก็ไม่หวั่นไหวกลัวเกรงแล้วก็มีคิดไปเองนะฮะแล้วก็โอ้อีก 12 เพลงนะครับเดี๋ยวอัลบั้มเต็มยังไงก็มาฝากกันอีกทีนึงนะครับ
ครับผมครับผลงานเพลงชุดนี้แต่งเองบ้างหรือเปล่าครับหรือว่า
ส่วนใหญ่ครับเกือบทั้งหมดครับชุดใหม่เขียนเองเกือบทั้งหมดนะครับ
แต่งเอง ครับผมผลงานเพลงชุดนี้เป็นชุดที่เท่าไหร่ครับประมาณ
ชุดที่2ก็น่าจะเสร็จราวๆวันเดือนหน้าก็เสร็จแล้วครับเดือนหน้าอัลบั้มเต็มคลอดแล้วครับ
เดือนหน้า แล้วมีเพลงไหนบ้างที่ทำมาทำเป็น MV ครับ
ตอนนี้ MV ถ่ายไป2เพลงแล้วนะครับเป็นเพลงผู้หญิงชอบคนเจ้าชู้กับเพลงเลวนะครับ
ครับเจ้าชู้เพราะอะไร
ตอนนี้มันเป็นเพลงแบบว่าประชดประชันนะครับเป็นเนื้อเพลงที่ว่าออกจะเป็นดนตรีก็จะเป็นร็อกนิดนึงนะครับแล้วก็เนื้อหาเพลงก็
ครับ
เป็นแนวแบบว่าเราบางทีบางครั้ง รักกันดีๆเป็นคนดีๆแล้วรู้สึกว่า นิยมมีกิ๊กกัน
ครับ
ฮะคุณมีกิ๊กได้เรามีกิ๊กได้ก็เลยกลายว่าก็หยิบบางมุมบางแง่นะครับของสังคมยุคปัจจุบันก็มาเขียนถึงเรื่องราวตรงนี้ครับ
ประมาณก็คือประสบการณ์ของตัวเองมาถ่ายทอดมาเป็นเพลง
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
ผมแล้วว่าเพลงทั้ง12เพลงนี้ชอบเพลงไหนมากที่สุดครับ
ทั้ง 12 เพลงนี้ก็จะชอบไม่หวั่นไหวกลัวเกรงแล้วก็ You Will Never Walk Alone นะครับอันนั้นจะเป็นเพลงที่แบบว่าให้กำลังใจกับคนที่ทำงานคนสู้ชีวิตนะฮะ
ครับผมขอ sample สักนิดนึง
ไม่หวั่นไหวกลัวเกรงนี่ก็คือสู้ทนเจ็บปวดรวนร้าวแม้จะร้อนหนาวเพียงไรสู้ไปจนถึงเส้นชัยแม้นอยู่ห่างไกลตามทีก็อยากจะรู้อยู่เต็มอกนักว่ามันจะสัก เท่าไร แม้จะเหนื่อยเพียงไหนไม่หวั่นไหวกลัวเกรงนะฮะก็จะเป็นเพลงแนวแบบว่าให้กำลังใจนะครับกับคนที่ สู้ชีวิตเดินทางทำงานนะครับก็ขอให้ลุยไปถึงฝั่งนะครับส่วน You Will Never Walk Alone ก็จะเป็นเนื้อหาทำนองคล้ายกัน
ครับผมแล้วก็เดือนหน้าก็ใกล้วันแม่แล้วอยากจะให้ฝากถึงลูกทุกคนครับ
นะฮะ ลูกทุกคนนะครับ ลูกทุกคนถึงวันแม่นะครับอันนี้เป็นอะไรที่ว่าดีมากเลยครับเพราะว่าผมนี่ก็คือในอัลบั้มชุดแรกก็เอาคำสอนของแม่มาเขียนเพลงด้วยนะครับชุดเพลงเพื่อครอบครัวนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่า สถาบันครอบครัวนี่เป็นสถาบันหลักนะครับแล้วถ้าเราไม่มีแม่เราก็คงไม่ได้เกิดไปนะทุกวันนี้ที่เป็นตัวเป็นตนเราก็คือแม่สายเลือดของแม่เลือดเนื้อเชื้อไขของแม่เติบโตมาได้ก็คือจากแม่นะครับก็อยากให้น้องๆนะครับกลับไปบ้านแล้วก็ไหว้พ่อไหว้แม่นะครับนะไม่ใช่เฉพาะวันแม่นะครับทุกวันนะครับรักแม่ทุกวันถ้าเกิดใครที่กลับไม่ได้ก็โทรคลิกหนึ่งนะฮะ
ครับ แล้วก็สุดท้ายนี้อยากให้จะฝากผลงานถึงผลงานของ
ฝากอัลบั้มผลงานชุดที่2นะครับผู้หญิงชอบคนเจ้าชู้นะครับตอนนี้ก็ทางทีวีดาวเทียมก็เร็วๆนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีข่าวคืบหน้าอะไรยังไงนะครับก็ติดตามได้ที่ดีเจหนุ่มอันดาหน้าใสใสคนเดิมนะครับ <laughs> ครับผม
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมเดี่ยววงไออุ่นนะครับวันนี้ก็ดีใจมากนะครับที่ได้เข้ามาร่วมในสัมภาษณ์นะครับก็เป็นอัลบั้มชุดแรกนะครับที่พวกเราได้ทำออกมาแต่ว่าก็ตอนนี้ก็ยังเสร็จไม่ครบทุกเพลงนะครับที่เสร็จออกมาแล้วก็มีเพลงหวานไม่เป็นแล้วก็เพลงปันใจนะครับยังไงก็ฝาก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับชาวภูเก็ตกันด้วยนะครับสำหรับ2เพลงนี้นะครับอีกไม่นานนะครับประมาณ เดือนหน้าเร็วๆนี้จะได้ชม MV ตัวเต็มอย่างแน่นอนครับผม
ครับผมผลงานเพลงชุดนี้เพลงแรกใช่ไหมครับ
เป็นเพลงชุดแรกครับเป็นเพื่อนในมหาลัยแต่งให้ครับแต่ว่าลายดนตรีต่างๆก็เพื่อนๆในวงช่วยกันทำครับ
แล้วก็แต่งเองด้วย
ก็โดนเหมือนกันครับอย่างเพลงหวานไม่เป็นนี่มันตรงกับตัวเราเพราะว่าเราเป็นผู้ชายที่เวลาเราจีบสาวเรา ไม่ค่อยมีคำพูดหวานๆกับเขาแต่ว่ามีแต่ความจริงใจให้นะครับแต่ก็อย่างเพลงปันใจนี่
ครับ
มันเป็นเรื่องราว ชีวิตจริงของพวกเราเหมือนกันคือ มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งแล้วก็สนิทกันมามาก
ครับ
แล้วก็เราแอบชอบเพื่อนคนนี้แต่เรา ไม่กล้าบอกเราก็ไม่รู้จะทำยังไงขอแค่ สิ่งดีๆที่เขามีให้เราแค่นั้นก็พอแล้ว
แค่แอบชอบเขาประมาณนั้นครับผมครับ
แอบชอบก็ ไอ้เขาปันใจปันรอยยิ้มให้เราแค่นิดๆหน่อยๆโอเค
แล้ว
ชุดนี้ก็ จะเป็นเมโลดี้การร้องกับ พวกกีตาร์คอร์ดกีตาร์ rhythm ต่างๆจะเป็นผม
ครับ
โดยทั้งหมดแล้วก็ทางกีตาร์โซโล่ก็จะเป็นของคุณก๊อฟเขานะครับในเรื่องลายเบสนี่ก็จะเป็นของพี่พร้าวลายกลองก็เป็นน้องมอสช่วยกันทำครับ
ครับ
การบอกรักแม่เราไม่จำเป็นต้องบอกรักในวันแม่วันเดียวก็บอกรักได้ทุกวันนะครับ แม่คือผู้ให้กำเนิดเรายังไงก็ดูแลท่านดีๆมีอะไรก็คือ เวลาเรา ท้อใจท่านก็เคยคอยให้กำลังใจเราตลอด เวลา ย้อนกลับในอีกแง่มุมเวลาเราเห็นเขาไม่ค่อยสบายใจเราก็ไปปลอบเขาบ้างอะไรบ้างนะครับมันจะทำให้ เขารู้สึกดี ว่าเราก็ยังเป็นห่วงเป็นใยเขาอยู่
ครับผมครับแล้วก็สุดท้ายนี้อยากให้ฝากถึงผลงานที่
ครับผม ครับขอฝากนะครับผลงานเพลงของพวกเราวงไออุ่นนะครับก็อยู่ในสังกัดค่ายต้นกล้าคนเพลงนะครับ พวกเราก็เป็นวงน้องใหม่ที่เพิ่งทำขึ้นมายังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยกันครับ
ครับผมก็ขอให้ขายดีขายดีครับผมครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมอานัท เป็นศิลปินน้องใหม่จากค่ายต้นกล้าคนเพลงนะครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับค่ายต้นกล้าคนเพลงด้วย แล้วก็มีผลงานเพลงตอนนี้มีออกมา2เพลงแล้ว มีเพลงเธอคนเดียวแล้วก็จากคนนี้ที่คิดถึงครับผม
ครับผมแล้วก็ผ่านเพลงนี้คิดยังไงถึงมาเป็นนักร้องในส่วนนี้ครับ
อ๋อที่เป็นนักร้องนั่นคือมีความฝันมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ว่าอยากจะต้องเป็นนักร้องให้ได้ จนมาถึงวันนี้ก็ประสบผลสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว ก็ดีใจมากครับผม
ครับผมครับผลงานเพลงนี้ผลงานเพลงชุดแรกใช่ไหมครับ
ผลงานเพลงชุดแรกเนี่ย เป็นผลงานเพลงที่อานัทเขียนเองทุกเพลงเลยครับ
อ๋อคือแต่งเองร้องเอง
ครับแต่งเองร้องเองทุกเพลงเลยครับ
เพลงที่แต่งมานี่เป็นจากประสบการณ์ใช่ไหมครับ
ก็ จากประสบการณ์ด้วยแล้วก็ คือเวลานั่งอยู่คนเดียวก็มันทำให้คิดถึงเรื่องหลายๆหลายๆอย่างแล้วก็เอามาเขียนรวมกัน
ครับ
กลายเป็นเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมาครับผม
ครับผมก็คืออัลบั้มชุดนี้มีกี่เพลงครับ
อัลบั้มชุดนี้ตอนนี้ออกมาทั้งหมด4เพลงแล้ว แต่ว่าที่เพลงที่กำลังเจาะอยู่ตอนนี้ก็คือมีเพลงเจอคนเดียวแล้วก็จากคนนี้ที่คิดถึงครับผม
ก็คือสองเพลงที่ปล่อยออกมาตอนนี้ใช่ไหมครับผมครับสี่เพลงนี้มีอะไรบ้างครับสี่เพลงนี้
ครับผม มีเพลงเธอคนเดียวเธอไม่รักแค่อยากให้รู้แล้วก็จากคนนี้ที่คิดถึงครับผม
ครับผมแล้วก็
เพลงใหม่ล่าสุดเลย ตอนนี้กำลังทำMV อยู่ครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวคงอีกไม่นานเดี๋ยวก็คงจะปล่อยทาง YouTube แล้วครับ
ครับผมครับแล้วก็ใกล้ถึงวันแม่แล้วอยากได้ฝากถึงเยาวชนทุกคนที่ฟังรายการนี้
ครับผม ครับผม การความรักที่มีให้แม่ไม่ได้มีให้เท่าแต่วันแม่ครับผมมีให้ได้ทุกๆวัน ก็คือการที่เรารักแม่ก็คือแม่เป็นผู้ให้กำเนิดเรามาตั้งแต่เด็กเล็กก็จงจำไว้ว่า ควรเป็นเด็กดีแล้วก็ตั้งใจเรียนทำงาน แล้วก็เป็นเด็กดีเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ครับผม
ครับผมสุดท้ายนี้อยากให้ฝากผลงานเพลงที่ จะออกอากาศในเร็วๆนี้ครับ
ครับผมก็อานัทก็เป็นศิลปินใหม่ของค่ายต้นกล้าคนเพลงด้วย แล้วก็อยากจะฝากผลงานเพลงตอนนี้ก็คือเพลงเธอคนเดียวแล้วก็จากคนนี้ที่คิดถึงครับผมขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับชาแชมเปญนะครับเป็นหนึ่งในศิลปิน ในค่ายต้นกล้าคนเพลงนะครับ กับผลงานตัวเองที่ได้ออกไปในทางสื่อต่างๆนะครับก็จะมีอย่าคิดว่าฉันเป็นควายตีท้ายครัวแล้วก็อีกหลายๆผลงานเพลง
ครับ
แต่ว่ามีอย่าคิดว่าฉันเป็นควาย มี MV แล้วก็ได้ออกไปในช่อง ทีวีดาวเทียม
ครับ
อะไรพวกนี้ก็มีอยู่นะครับแล้วก็ ล่าสุดนะครับมี ซิงเกิลตัวใหม่ คนหน้าโลโล
ครับ ทำไมถึงต้องตั้งชื่อว่าคนหน้าโหลด้วยครับ
เนาะ <laughs> ก็เป็นประมาณว่าเป็นความรักของวัยรุ่นบ้านๆธรรมดาคนหนึ่งที่หน้าตาไม่ดีสักเท่าไหร่ แล้วก็แอบไปชอบคนที่ว่าคือสเปคเลยนะสเปคแบบโอ้ชอบเขาสวยเขาน่ารักอะไรประมาณเนี้ยแต่เขาอ่ะมันเราไม่ใช่สเปคเขาแต่บังเอิญเขาอ่ะสเปคเรา
ครับ ครับ
<laughs> ก็เลยเป็นที่มาของคนหน้าโลโล มันจะบอกว่า เขาไม่สนคนบ้าๆหน้าโลโลอะไรประมาณเนี้ย
ครับ ผลงานเพลงคนหน้าโหลนี่แต่งเองหรือเปล่าครับ
อ๋อคนหน้าโลโลนี่ได้ครูเพลงมานะครับได้จากอาจารย์ช้างสาไก่
ครับ
เป็นครูเพลงที่เขียนให้กับศิลปินเยอะแล้วก็ได้ความอนุเคราะห์ แก เมตตาสงสารเนาะก็เลย
ครับครับ
ได้ไปร่วมงานกับแกนะครับส่วนงานเพลงที่ผ่านมาเขียนเองหมดอย่าคิดว่าฉันเป็นควายตีท้ายครัวตีท้ายครัวนี่ พี่รุ่นพี่เขาให้มาพี่นกบันนังสตา
ครับ ประมาณว่าคือคนที่ให้มันคือไปตีท้ายครัวเขาหรือเปล่า
ไม่ใช่ <laughs> ก็ประมาณแบบรุ่นพี่เขาเอ็นดูนะเราก็ได้ช่วยงานเขาหลายหลายอย่างไง
ครับ
ก็เลย เอาเพลงไปร้องบ้างอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่ามีเพลงดาวบนฟ้าชีวาติดดิน แล้วก็มีเศร้าคนเดียวตำตาแล้วก็เพลงเผลอใจอันนี้เขียนเองหมด
เขียนเองแต่งเองร้องเอง
ครับผมทำเองเสร็จส่วน
ยากไหมครับกับการแต่งเพลง
มัน ไม่ถึงกับยากเนาะเพราะว่าเราส่วนหนึ่งก็มาจากประสบการณ์ที่เราเจอที่เราพบมา มันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่
ครับ
แต่ว่าอยู่ที่ว่า จะไปโดนใจคนฟังหรือว่าจะมีคนชอบมากน้อยสักแค่ไหนแค่นั้นเอง
ครับผมครับก็คงจะบอกว่าผลงานเพลงนี้ก็ตั้งใจทำเต็มร้อย
ครับผม ครับผม เต็มร้อย
ก็คงจะถ่ายทอดให้แฟนรายการได้ฟังกันแล้วก็ได้ชม
ครับผม
MV ส่วน MV นี้ไม่ทราบว่าออกหรือยังครับ MV
MV ที่เป็น MV สมบูรณ์แบบ เพลงอย่าคิดว่าฉันเป็นควาย
ครับ
ขอได้ทางทีวีดาวเทียมทุกช่องนะครับแล้วก็ ในสื่อออนไลน์ก็มีใน YouTube ก็มีนะครับแล้วก็ส่วนติดตามผลงานความเคลื่อนไหว ล่าสุดหรือว่าผลงานอะไรที่ว่า จะติดตามได้หรือว่าเข้ามาติชมพูดคุยกันก็มาที่ Facebook ชาแชมเปญ
ครับผม
อันนี้เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจหรือว่าเข้ามาถามข่าวอะไรก็แล้วแต่ได้รับยินดีต้อนรับ
ครับผมทำไมถึงตั้งชื่อว่าเป็นควายทำไมตั้งชื่อเพลงนี้
อ๋ออย่าคิดว่าฉันเป็นควาย
ครับ
อันนี้ประสบการณ์ตรงเลยครับผม โดนหลอกอะครับโดนหลอกแต่ว่าเรารู้อะแต่ว่าเราอยู่ที่เราจะพูดไม่พูดใช่ไหม
อ๋อ
แต่ก็อยากให้บอกว่าอย่าบอกว่าอย่าคิดว่าฉันเป็นควายไงเรารู้แต่บางครั้งเราอาจจะไม่พูดบางครั้งคนไม่พูดไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะ
ครับ
แต่ว่าอยากบอกให้รู้ว่าอย่าคิดว่าฉันเป็นควายแล้วกัน
ครับผม
เรื่องเนื้อหาของเพลงก็ประมาณเนี้ยโดนหลอกอกหักนิดหน่อยอะไรพวกนี้แต่ว่ารายละเอียดยังไงก็เข้าไปดูใน
ครับผม
MV มีอยู่นะครับ
ครับผมครับแล้วก็ใกล้ถึงวันแม่แล้วอยากจะฝากอะไรถึงเยาวชนบ้างครับ
มัน อ๋ออันนี้สำคัญครับความรักความรักที่บริสุทธิ์ความรักที่ยิ่งใหญ่ พระที่ดีสุดคือพ่อกับแม่นะครับและอยากจะฝากว่า ทุกวันนะครับ บอกรักแม่บ้างก็ได้ไม่ใช่วันแม่วันเดียวเนาะ แล้วเป็น เชื่อผมเชื่อนะว่าความรักของแม่มันมีแต่สิ่งดีๆ มีแต่สิ่งสวยงามมีด้วยความบริสุทธิ์ใจเป็นกำลังใจเป็นทุกสิ่งทุกอย่างครับ แล้วก็ ถ้าไม่ลืมบุญคุณของท่านนะผมว่าชีวิตเนี่ยทุกๆคนเจริญแน่นอน
ครับผม
นะครับ
แล้วก็สุดท้ายนี้อยากจะให้ฝากอะไรถึงแฟนรายการที่ ติดตามผลงานครับ
ครับผม อ๋อ ก็ฝากงานล่าสุดแล้วกันนะครับ คนหน้าโลโลนะครับแล้วก็ช่วยกันสักนิดนึงช่วยกันสนับสนุน สินค้าแผ่นซีดีของแท้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับศิลปินทุกท่านนะครับแล้วก็ฝากถึงแฟนๆทุกท่านที่ว่าเป็นแฟนเพลงของศิลปินปากใต้บ้านเรา
ครับ ครับ
ฝาก กลุ่มศิลปินกลุ่มนี้สักนิดนึงต้นกล้าคนเพลงนะครับเป็นกลุ่มศิลปินที่ว่า
ครับ
รอการยอมรับ ด้วยความตั้งใจของศิลปินในค่ายทุกๆคนนะครับฝากไว้สักนิดกันแล้วก็ขอให้แฟนเพลงทุกท่านมีความสุขครับคิดสิ่งใดสมตั้งปรารถนานะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับขอบคุณมากนะครับชาแชมเปญสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
กี้เบคอน ต้นกล้าคนเพลงนะครับเป็นศิลปินน้องใหม่ส่วนใหญ่จะ ใหม่กันในต้นกล้าทั้งหมดนะครับวันนี้มีซิงเกิลใหม่นะครับที่จะมาฝาก สมองหมาปัญญาควายนะครับเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดกี้เบคอนนะครับหลายท่านอาจจะ รู้จักนะครับหลายท่านอาจจะ เคยได้ยินชื่อบ้างแล้วแต่ว่าผลงานเพลงชุดเก่าชุดก่อนๆนี่คือฝากไว้ด้วยกันแล้วกันแต่ว่ามีซิงเกิลใหม่ที่มา
ครับผม
เสนอวันนี้นะครับ สมองหมาปัญญาควายนะครับ
ครับผมออก MV ยังครับ
ใกล้แล้วครับก็ประมาณสักเดือนหน้าครับเดือนหน้านี้จะทำ MV เป็นซิงเกิลใหม่สองตัวแต่ว่าอีกหนึ่งเพลงอุบไว้ก่อน
ครับ
ครับ
สองเพลงนี้แต่งเองหรือเปล่าครับหรือว่าไงครับ
ไม่ได้แต่งเองฮะสองเพลงนี้ก็คือ
ก็คือ นำมาถ่ายทอด
ครับผมเป็น น้องอ้วนไม้ไผ่นะครับมา สมองหมาปัญญาควายแล้วก็อีกเพลงหนึ่งเป็นเพื่อนในศิลปินวงนอโมเป็นคนที่เขียนไว้ครับ
ครับ ลองครับ
อีกเพลง
ลอง sample หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ เธอถึงได้ชอบไอ้นุ่มบางกอกลืมนุ่มปะตายมันเจ็บไปถึงข้างในสุดขั้วหัวใจ แล้วน้องสาวเฮอใส่มาขี้ฮอกแล้วในที่เคยบอกกับพี่เสมอต้องยึดมั่นในคำพูดเธอให้พี่ต้องเกิดแรงอกแรงใจ นี่คือเป็นขอบคุณครับนี่เป็นเพลงเป็นซิงเกิลตัวใหม่นะครับ
ครับ
ที่จะมาฝากด้วยชื่อเพลง ลืมผมใต้แล้วก็สมองหมาปัญญาควายในสังกัด ต้นกล้าคุณเพลงครับ
ครับผมครับแล้วก็ เดือนหน้าวันแม่อยากให้ฝากกันถึงน้องๆที่ฟังรายการนี้ครับเกี่ยวกับคุณแม่
ครับผมก็วันที่ 12 ก็คือวันแม่นะครับเดือนหน้านี้อยากให้ทุกคน นึกถึงรำลึกถึงท่านนะครับเพราะว่าไม่ว่าท่านจะอยู่หรือท่านไม่อยู่นะครับ ท่าน ก็คือเป็นผู้ที่เราไม่สามารถที่จะ ทดแทนบุญคุณท่านหมดนะครับอย่างน้อยๆก็คือ เราต้องนึกถึงท่านไปหาท่านในระหว่างที่ท่านกำลังอยู่กับเรานะครับเราต้องนึกถึงท่านเยอะๆนะครับ อยากและไปบอกคุณแม่บอกว่า เราต้องรักคุณแม่นะครับรักให้มากๆด้วยนะครับ
ครับผมสุดท้ายนี้อยากให้ฝากผลงานเพลง
ครับผม ผลงานเพลง สองเพลงนะครับซิงเกิลใหม่ในต้นกล้าเพลงนะครับเพลงสมองหมาปัญญาควายนะครับตอนนี้ YouTube นะครับก็ ลงให้ฟังฟรีอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่มีดอกจันไม่มี รหัสโหลดอะไรไม่มีนะครับตอนนี้คือฟังฟรีได้ครับไปใน YouTube นะครับ YouTube นะฮะสมองหมาปัญญาควายนะครับไปฟังฟรีได้นะครับฝากไว้ด้วยกับสมองหมาปัญญาควายแล้วก็
ครับ
ลืมหนุ่มได้2เพลงนะครับของต้นกล้าคนเพลงครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ